สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดรุ่นปาฏิหาริย์ทรายทองของวัดห้วยมงคลที่จัดสร้างไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นำมาให้ได้ดูได้ชมนะครับ ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับไปดูไปชมพระทีละองค์นะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ก็นำเอาพระทั้งหมด สี่องค์นะครับนำมาให้ได้ดูได้ชมนะครับ สำหรับพระหลวงพ่อทวดรุ่นปาฏิหาริย์ทรายทองก็เคยทำคลิปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมนะครับ สำหรับพระแต่ละองค์ก็จะมีความคมชัด รายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับ มวลสารที่เกิดขึ้นที่องค์พระนะครับ สังเกตมวลสารเนื้อว่านแล้วก็ผงแร่ต่างๆครับ พระแต่ละองค์ก็จะมีมวลสารจัดจ้านแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ มวลสารเนื้อว่านจัดจ้านดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ สังเกตนะครับลักษณะมิติความลึกความคมชัดของ พระแต่ละองค์ก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติความคมชัดความลึกของพิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดที่ด้านหน้าของพิมพ์พระนะครับ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระแล้วก็รายละเอียดที่บริเวณด้านข้างของพิมพ์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับมวลสารเนื้อว่าน ดูแล้วก็เพลินไปกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ลักษณะความคมชัดรายละเอียดมิติของพิมพ์พระ ก็จะนำพาทุกท่านครับไปดูไปชมรายละเอียดของ พิมพ์พระในบางที่สุดนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้พิมพ์นี้ก็มีประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับสำหรับผู้ที่ได้บูชาอาราธนาพกพาติดตัวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของพิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของลายมือแล้วก็ มวลสารที่เติมลงไปที่ด้านหลังของ องค์พระนะครับ พระแต่ละองค์ก็จะมีมวลสารนะครับแตกต่างกันไปนะครับ สังเกตครับประกายที่เกิดขึ้นนะเวลาที่ แสงกระทบกับองค์พระ ดูแล้วก็เพลินนะครับกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ ก็จะเป็น องค์แรกนะครับสังเกตครับพระบางองค์เนี่ยก็จะมี ลักษณะของการเกิดคราบที่ องค์พระแตกต่างกันนะครับสำหรับพระเนื้อว่านนะครับ สังเกตนะครับองค์ที่สองสังเกตว่าที่องค์พระนะครับก็จะมี คราบเกิดขึ้นนะสังเกตลักษณะคราบขาวที่เกิดขึ้น แต่ละองค์ก็จะมีลักษณะคราบที่เกิดขึ้นแตกต่างกันไปนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดมิติความหนาของ พิมพ์พระ สังเกตนะครับลักษณะมวลสารเนื้อว่านที่องค์พระนะครับ พระแต่ละองค์ก็จะมีความคมชัดรายละเอียดมิติความลึกนะครับ แตกต่างกันนะครับพิมพ์เดียวกันแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักในการกดของ ช่างแต่ละคนนะครับการเติมมวลสารแล้วก็ลักษณะของการ โรยผงแร่ไว้ที่ด้านหลังนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมนะฮะ ลักษณะของ พิมพ์พระมวลสารเนื้อว่านแล้วก็ลักษณะของ การเกิดคราบที่องค์พระก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ดูแล้วก็มีเสน่ห์นะครับสำหรับพระแต่ละองค์นะฮะ ลักษณะของการเกิดคราบก็ทำให้พระแต่ละองค์ก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นองค์ที่สามนะครับสังเกตลักษณะ ความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับ บางองค์ก็อาจจะมีความคมชัดนะครับ ในลักษณะมิติความลึก ของพิมพ์พระนะครับแต่ละคนแต่ท่านก็ มีจุดสังเกตนะครับมีจุดที่ให้ความสนใจแตกต่างกันไปนะครับ พระแต่ละองค์นะครับ ก็จะมี เสน่ห์แตกต่างกันนะครับ ดูแล้วก็มีสมาธิอยู่กับ พิมพ์พระนะครับสังเกตก็จะเป็นรายละเอียดที่ ด้านหน้าแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ สังเกตด้านหลังนะครับลักษณะมวลสารแล้วก็ความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับแต่ละองค์ก็จะแตกต่างกันนะครับ พิมพ์เดียวกันมวลสารเดียวกันนะครับสร้างปีเดียวกันแต่ว่าพระแต่ละองค์ก็จะมี เสน่ห์แตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะมวลสารที่เกิดขึ้นที่องค์พระนะครับ ก็จะเป็นพระทั้งหมด สามองค์นะครับ อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นองค์ที่ เลี่ยมกรอบเดิมจากวัดนะครับ ก็เป็นกล่องเดิมวัดนะฮะหลวงพ่อทวดปาฏิหาริย์ทรายทองวัดห้วยมงคลนะครับ ขยายภาพขึ้นมานะครับ สังเกตนะความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ องค์พระนะครับ ก็เป็น องค์ที่เลี่ยมกรอบเดิมจากวัดนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สังเกตลักษณะการเกิดคราบที่องค์พระนะฮะก็อาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับ การเก็บรักษานะครับ ก็จะเป็น แหนบนะครับแหนบเดิมของวัดนะฮะก็จะเป็นลักษณะของรายละเอียดของ กรอบเดิมที่มาจากวัดนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็ สบายใจนะครับ แต่วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดรุ่นปาฏิหาริย์ทรายทองของวัดห้วยมงคลที่จัดสร้างไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดของ พระทั้งหมดสี่องค์นะครับที่นำมาจะได้ดูได้ชมในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ